ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับจะพามาชมไอ้เต้านอนนะฮะ ORA Good Cat ครับ รถ อี วี ที่จ่อเตรียมทำตลาดในไทยช่วงปลายปีนี้นะครับ ของทาง Great Wall Motor ครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าไอ้เต้าน้องคันนี้นี่มันน่ารักจริงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสีที่เป็นสี จะบอกว่าอะไรเดี๋ยวสีแบบฟ้าพาสเทลอะแล้วก็ครึ่งบนของรถอะก็จะเป็นสีขาวอะนะครับ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าเพียวๆเลยนะ บี อี วี Battery Electric Vehicle ไม่ใช่ Plug-in ไม่ใช่ Hybrid อะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรีดแรงม้าจากมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่ว่า top speed ของรถครับจะล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเอาจริงๆอ่ะ สบายๆนะครับ แล้วก็ range ใช้งานของเขาเนี่ยเขาเคลมว่าแบบระดับ สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะ ต่อการชาร์จเต็มนะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวเลือกแบตเตอรี่ สอง ออปชันด้วยกันก็คือตัว สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ ตัวนี้จะวิ่งได้ สี่ร้อย แล้วก็ตัว ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวเนี่ย ตัวนี้จะวิ่งได้ ห้าร้อย นะครับ ตามสเปคก็คือ สี่ร้อยหนึ่ง กับ ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มๆ หนึ่งครั้งนะครับ แหม ไอ้เต้าน้องเหมียวนี่น่ารักจริงๆเลย แต่ว่านอกจาก ORA Good Cat นะครับ ที่มีข้อมูลมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ทาง Great Wall Motor ยังมีเจ้าตัวจิ๋วตรงนู้นด้วยนะครับ ก็คือตัว ORA Black Cat นั่นเองที่จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมาจาก ORA Good Cat นะครับ แอบมาดูไปหน่อยหนึ่งแล้วงานประกอบอะไรเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ ไม่รู้ว่าพอมาขายไทยจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นรถทุกคันที่ยังอยู่ใน Great Wall Motor Booth ของเขาเนี่ย คุณมาดูคุณก็จะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายอยู่ฉะนั้น ผม concern เรื่องหนึ่งคืองานประกอบของรถที่จะส่งมาขายในไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Haval เอช ซิก หรือว่า Good Cat Black Cat เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อ่ะ ดูดีไซน์ก่อนดีกว่านะครับ ไฟหน้าของเขาครับ Great Wall Motor ORA Intelligent Light นี่ ด้านในจะเป็นกรอบเหมือนลายคาร์บอนนะครับ เป็นพลาสติกนะ แล้วก็เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ทำให้หน้าตาของรถเนี่ยมันดูตั้นแลกแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ด้านในของ projector light เนี่ยมันก็จะเป็นโครเมียมครอบอยู่อีกทีนะครับ ด้านหน้าของตัวรถพอเป็นรถ อี วี เนี่ยมันไม่มีในเรื่องของการต้องระบายอากาศหม้อน้ำต่างๆเนี่ยมันก็เลยไม่มีนะครับ ไม่ต้องเจาะลงเจาะรูอะไร เป็นไอ้เต้าน้อนน่ารักแบบนี้ได้เลยนะฮะ สวยงามนะครับ จะเน้นแบบดีไซน์แบบมนๆนะครับ มนๆ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เกรดแบบเกรดพลาสติกทั่วไปอ่ะไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมายนะครับ กรอบตรงนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอก จริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งของกรอบไฟตัดหมอกใช่ไหมแต่จะไม่มีนะครับ เป็นตีทึบเลยแล้วก็โครเมียมรอบแบบนี้นะฮะ โครเมียมรอบแบบนี้ ล้อแม็กของรถนะครับ ดีไซน์นี่ เป็นแบบ ห้า ก้านนะครับ ล้อ สิบแปด ไซส์ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ นะครับ อันนี้ยางเป็นของกิตินะครับ ที่เป็นตัวช้างอ่ะ ด้านข้างนี้แน่นอนว่าเป็นช่องสำหรับการชาร์จไฟของเขานะครับ เป็นช่องของการชาร์จไฟของตัวรถ แล้วก็กระจกมองข้างอย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวรถแบบ two-tone นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นดีไซน์แบบ two-tone ครึ่งบนก็จะเป็นสีเดียวกับหลังคารถนะครับก็คือสีขาว แต่ว่าด้านล่างก็จะเป็นสีดำแล้วนี่ครับ มีกล้องด้วยนะ มีการติดตั้งกล้องจิ๋วๆเอาไว้ให้นะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่ไม่ใช่ไซส์รถอีโคคาร์นะ ถ้ารถอีโคคาร์เนี่ยต้องเป็น Black Cat แต่ว่าตัว Good Cat เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ เป็นรถในทรงแฮชแบ็กที่ไซส์ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ไซส์รถอีโคคาร์อย่างแน่นอน ชายขอบประตูครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านเหมือนกัน อย่างที่บอกครับเกรดพลาสติกก็คือเกรดทั่วไปอะถ้าอย่างสำหรับผมผมว่ามันก็เกรดมาตรฐานนะครับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะอ่าอันนี้ดี อันนี้ดี ขอบประตูต่างๆครับ ขอบหน้าต่างก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เสาบีก็จะเป็นสีดำนะครับดำเงาสวยงามแบบนี้เลยทีเดียว แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามครับจะเห็นว่าสปอยเลอร์เองเนี่ยชิ้นบนเป็นสีขาวนะครับ ชิ้นตรงนี้จะเป็นสีดำนะ แล้วก็นอกจากไฟเบรกตัวนู้นแล้วจะเห็นว่ามีตรงนี้ด้วยนะ ที่ขอบหน้าต่างด้านล่างเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ORA Good Cat Great Wall Motor นี่ ด้านท้ายของเขาคือดีไซน์เนี่ยมันจะแบบคิ้วๆมนๆนะครับตำแหน่งดีไซน์หลายๆอย่างเนี่ยเราจะไม่คุ้นกับรถที่เราเห็นขายอยู่ในปัจจุบันนะนี่มีไฟเบรกตรงนี้อีก diffuser ก็จะเป็นแบบดูใหญ่ๆ บึกๆอ่ะหลบแสงหน่อยจะได้เห็นชัดๆประมาณนี้นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เนียนๆอ่ะดูภายในของตัวรถกันดีกว่าโว้งานประกอบภายในงานวัสดุภายในถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยด้านนี้ครับของผู้โดยสารตอนหลังนะครับที่เท้าแขนบุนุ่มไว้ด้วยนะเป็นวัสดุที่คล้ายๆหนังกลับเดินตะเข็บจริงสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ว้าวเฮ้ยเขาเลือกวัสดุที่ใช้แบบให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมหน่อยวะนะครับที่เปิดประตูครับเป็นสีเทาด้านแบบนี้นะครับเบาะภายในเฮ้ยวัสดุโอเคเลยนะวัสดุถือว่าดีเลยนะครับดีไซน์สวยเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังกลับนะครับเดินตะเข็บจริงมีที่เท้าแขนมาให้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วสองตำแหน่งอันนี้ดีอันนี้ดีเลยแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของซันรูฟมาให้สำหรับผู้โดยสารตอนหน้าเท่านั้นนะครับว้าวเฮ้ยโอเคเลยอ่ะไม่มีเทายกขึ้นมาให้รำคาญด้วยนะครับ เปิดท้ายดูหน่อย ตึ๊ก ว้าว เฮ้ย ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะ ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เบาะตอนหลังครับ พับ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วย นี่ ตึ๊ก พับลงไปเลยง่ายๆไหนดูซิ พับแล้วมัน อ่า ไม่ราบนะครับ พับแล้วมันจะเหลือขอบเบาะหน่อยนึง พับแล้วมันจะเหลือขอบเบาะหน่อยนึงนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย feeling ตอนปิดฝาท้ายเมื่อกี้คือดีมากอะ ตึง ว้าว ใช้ได้เลยนะ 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 เสาอากาศครับ เป็น shark fin นะฮะ กระจก โอ้ ใช้ได้เลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะ ดีเลยนะ ดีเลยนะ อ่ะ ถอยมาให้ดูด้านหลังหน่อยแล้วกัน เต็มเต็ม รอดูราคาแล้วนะ รอดูราคาอย่างเดียวแล้วนะว่า ว่าราคาจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆว่าอยู่เท่าไหร่ มันไม่มีทางอยู่แล้วที่มันจะเป็นรถราคาหกแสนอะ หกแสนเจ็ดแสนเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับ ORA Good Cat นะ ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวดูภายในกันต่อ อ่ะ ย้ายมาดูคันนี้แล้วกันนะครับ เพราะคันนี้จะเป็นภายในที่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินแบบเมื่อกี้ แต่ว่าภายนอกอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันแหละนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่สีน้ำเงินนะ มันจะเป็นแบบเขียวแบบเขียวน้ำทะเลอะนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บนะฮะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นที่เป็นชิ้นด้านข้างของด้านหน้าเนี่ย นี่ก็จะเหมือนกับคันเมื่อกี้แหละ คันเมื่อกี้มันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม คันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็วัสดุ โอ้พรีเมียมเหมือนกันนะ ดูดีนะ ดูดีนะ ชานประตูครับ ธรณีประตูก็จะมีคำว่าออร่าอยู่นะครับ อ่ะ ขึ้นไปดูด้านบนกัน แฟบ ฮึบ โอ้ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่าปุ่มเยอะไปหมดเลยนะครับใน ORA Good Cat เพราะว่าพอเป็นรถไฟฟ้าเนาะ มันจะมีการควบคุมส่วนต่างๆเยอะครับ อย่างเช่นนี่ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีกล้องรอบคัน เฮ้ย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  ขึ้นมานั่งปิดประตู แล้วเบาะไฟฟ้าครับ มันปรับเลื่อนระดับให้เองอัตโนมัติเลย สุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอที่แสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของอัตราแบตเตอรี่นะครับ power แล้วก็ข้อมูลต่างๆของตัวรถเนี่ย ระบบจะเห็นว่านี่มี lane keep ด้วย มีแจ้งเตือนการชนด้านหน้า มี blind spot monitoring นะครับ ระยะทางที่ต้องเติมไฟฟ้า <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าระยะทางที่ต้องเติมน้ำมัน ครบครันนะครับ แล้วก็เนี้ยจะเป็นหน้าจอยาวเลย ดูดิ เหมือนในเบนซ์น่ะนะครับ ยาวเลย Infotainment ก็จะมาอยู่หน้าจอของฝั่งนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะครับ ปุ่มเปิดปิดซันรูฟต่างๆ ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี ที่เป็น Soft Touch นะ อ่า พวงมาลัย feeling ดีเลยนะครับ เป็นหนังที่ feeling ค่อนข้างดี สีก็จะเป็นสีเดียวกับสีภายในของตัวรถ อย่างคันนี้เป็นครีมกับเขียวใช่ไหม พวงมาลัยก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ กล้องนะครับ ช่วย Park Assist นะครับ กล้องต่างๆ ระบบ Cruise Control ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเกียร์ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ใช้แบบหมุนเอานะ มี auto brake hold มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ เฮ้ย อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดี Wireless Charging มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เอา Wireless Charging ไปไว้ตรงนี้นะครับ ใช้งานยากบ้าหรือเปล่านะครับ นี่ ช่องตรงกลางไม่ได้มีของอะไรนะ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี สองตำแหน่งครับ มีจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ วางแก้วได้ สองตำแหน่งนะครับ แต่วางแก้วเนี่ยไกลไปหน่อยเหมือนกันนะ ไกลไปหน่อย แลกกันปกติ <laughs> ตัวเนี้ยอยู่ตรงนั้นใช่ไหมวางแก้วอยู่ตรงนี้ อันนี้วางแก้วไปอยู่ตรงนี้นะครับ ชาร์จ wireless มาอยู่ตรงนี้แทน ตัวการควบคุมระบบปรับอากาศต่างๆ ก็จะเป็นแบบเท่ๆ เหมือนเหมือนมินิอ่ะ เหมือนมินิ แต่ว่าเท่าที่สังเกตคือดีไซน์ของตัวรถเนี่ย ภายในของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห นี่เป็นไงผมเปิดประตูปุ๊บแล้วเบาะไฟฟ้ามันไหลถอยมาให้เองนะครับ ดีไซน์ภายในของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าโปร่ง ดีไซน์ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโปร่งและดูกว้างมากๆนะครับ ทั้งๆที่มันไม่น่ารู้สึกกว้างขนาดนี้ แต่ด้วยอาจจะด้วยสีของตัวรถที่เป็นสีโทนสว่าง กระจกหน้าบานใหญ่ มีซันรูฟนะครับ แล้วก็ภายในที่เป็นโทนสีสว่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย รถมันสว่างเด้อ นะ นี่มีกล้อง มีกล้องติดตั้งภายในมาให้ด้วยนะ แล้วก็ระบบ call center ต่างๆ Telematic เอส โอ เอส นะครับ ครบครัน เฮ้ย ดีเด้อ ภายในเนี่ย บ้านะ เนี่ย โอ้โห feeling แบบ feeling ดีเลยอะ เป็นรถที่ให้ feeling ที่ดีมากๆเลยสำหรับ ORA Good Cat นะ ราคาจะเท่าไหร่ผมว่าไม่ต่ำกว่า แปดเก้า แสนแน่ๆ ไม่มีทางสำหรับรถคันนี้ น่าใช้นะครับ น่าใช้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนทาง เอ็ม จี เนี่ยเขาได้เซตนะครับ กับทางสวทชเนี่ยเซตในเรื่องของราคาสำหรับช่องจ่ายไฟของ เอ็ม จี ให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย ราคาก็ไม่ได้แพงมากต่อหนึ่งกิโลวัตต์นะ ถือว่าเป็นราคาที่รับได้ แล้วก็เป็นตัวชาร์จที่เป็น ดี ซี ก็คือชาร์จแบบชาร์จเร็วอ่ะ fast charge อ่ะ เออ ตัวนี้ดีเลยนะครับ ตัวนี้พอมันเป็นข้างนอกเขียวขาว ข้างในก็เป็นเขียวขาว ตัวนู้นนะครับ อ่ะ พาไปดูสักที เดี๋ยวจะหาว่าไม่พาไปดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นภายในที่เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเหมือนกันเลยนะ แล้วแต่ชอบเลย สาวๆอาจจะชอบตัวที่เป็นภายในสีขาวแล้วก็เขียวมากกว่าเนาะ แต่ผมว่าแบบนี้ดูแลง่ายดี หลังคายังไงก็เป็นหลังคาสีขาวอยู่ดีอ่ะ ต่อให้ตรงนี้จะเป็นภายในสีดำก็ตาม เฮ้ย รถมันดูกว้างมากเลยอ่ะ ที่เซอร์ไพรส์คือวัสดุดีนะครับ งานประกอบดี แล้วก็ภายในกว้าง กว้างกว่าที่คิดเยอะนะ เราดูราคาแล้วแหละว่าจะไปจบที่เท่าไหร่สำหรับ ORA Good Cat คันนี้ น่าจะช่วงปลายปีนี้ครับ อาจจะ Motor Expo หรือเปล่าไม่แน่ใจ รอชมกันได้ พบใหม่คลิปหน้าครับ